สองสิ่งที่เปลี่ยนให้รถ Mazda CX30 หล่อขึ้น เสียงเร้าใจขึ้น ขับสนุกขึ้น เจมส์พามาดูครับ อย่างแรกที่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ เจมส์พามาดูนี่เลยครับล้อแม็กนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็ก Wake Wheel VFx 04 นะครับ เป็นแนวก้านวายตัวนี้เป็นขนาดขอบ 18 นะครับ เลือกเป็นสี V Dark ครับ ตัวนี้ให้อารมณ์สปอร์ตหรูดูแพงจริงครับสำหรับสีนี้ เดี๋ยวเรามาดูอย่างที่ 2 กันครับ ว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเร้าใจแค่ไหนครับ cx30 มาดูกัน อย่างที่ 2 นะครับเพื่อนๆ ใครที่อยากได้อารมณ์เสียงท่อที่มันเร้าใจนะครับ แล้วก็ไม่เกินกฎหมายกำหนดเจมส์แนะนำนี่เลยครับ ท่อ HKS นะครับ ตัวนี้เป็นท่อคู่ปลายคาร์บอน หล่อหรูดูแพงอีกอย่างนะครับผมบอกเลยตัวนี้ใส่ไปแล้วอัตราเร่งดีขึ้น โอ้โห แล้วก็เสียงท่อนี่ก็เร้าใจนะครับ เสียงออกแนวทุ้มสปอร์ตเลย เป็นอีกหนึ่งท่อที่แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ cx30 เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยครับว่าใส่ออกมาแล้วจะหล่อแค่ไหนครับผมมาดูกัน และทั้งหมดนี้ก็คือ